วันนี้ครบ60วันนะครับผมมาอัปเดต กิ่ง fig นะฮะที่ผมเสียบไว้นะฮะ เสียบไว้บนตออีลักกี้นะเป็นมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อีลักกี้อันนี้สายพันธุ์อีลักกี้เนี่ย เขาจะทนอยู่ในไทยนะครับแล้วก็อยู่บ้านไทยบ้านเราในเมืองไทยมานานละเนี่ยออกผลตลอดเลยครับเห็นไหมฮะ ผล fig เพื่อนเคยทานไหมครับผม รสชาติจะ หวานนะหอมนะครับ นี่สายพันธุ์ที่ผมเสียบเนาะอันนี้ก็เป็นเลดโมนาโกนะครับก็ พัฒนาการดีนะครับแตก1แตก2เนาะแตก2อันนี้สายพันธุ์อันนี้ก็เป็นบาโลนี่นะครับผม เนาะ ครับส่วนนี้ก็ลองกระดุกมาดูเป็นไงบ้าง ลองกระดุกก็พัฒนาการดีมากนะครับผม เนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็ ครบ60วันละ เดี๋ยวผมก็ จะมา ทำการ แกะแผลนะครับผมใน สักประมาณ อีกประมาณ15วันแล้วครับผม คิดว่ากะแกะแผลนะครับ แกะแผลตามเนี่ยครับผมเนี่ย ตามเนี้ยนะฮะแกะออกนะครับผม แล้วก็อาจจะมีการพันใหม่ล็อกใหม่นะครับผม นะครับ โอเคถ้าเพื่อน ใครเคยดมดอก fig นะฮะถ้าได้กลิ่นอะดมกลิ่นแล้วกลิ่นจะหอมมากเลยครับ มีกลิ่นหอมหอมแบบหอมมากๆหอมกว่าใบชาอีกนะครับเพราะว่า ใบ fig แต่ละสายพันธุ์เนี่ยส่วนใหญ่เอาไปทำชาได้หมดเลยนะครับผม ก็ มีสรรพคุณนะครับ ลดเบาหวานลดความดัน นะครับ กินแทนชาได้เลยครับผม โอเคคลิปนี้ต้องไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ